ที่ทำให้ฉันทน
สวัสดีนะครับวันนี้พามาชมนะครับเป็น dmax 2020 สายโหดดุดันอีกหนึ่งคันนะครับ
ไป
มาฟังกัน
ไหน เหมือนเธอไม่ได้ยิน อยู่กันไปก็เหมือนถูกทิ้ง เหมือนกับคนไม่มี ความหมาย ในแววตาที่ว่างเปล่า นั้น เก็บฉันไว้ที่ได้ ก็รู้คนต้องไป
หนักหน่วงมากๆ
ยิ่งฝืนเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยใจ
ยังก็อยู่ในผับเลยครับ เบสแรงมากๆ
ตัวฉัน ต้องทำอย่างไร เมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิ
สุดยอด
ม เพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำรั้งไม่ให้ฉัน
พื้นสะเทือนเลยครับ บอกเลยว่าหลังเบาะของเรา
ไป ในใจก็รู้แค่คำบอกกูแต่ก็ยังไม่ไปไหนเจอคำว่ารักคำเดียวก็พังทนอะไร
เสียงเบสนั้นไม่แพ้ตู้พื้นแน่นอนนะครับ พื้นสะเทือนแน่นอน นะครับสำนักนี้เรื่องของเสียงนั้นเรื่องลืออยู่แล้วครับเรื่องของ
เธอทำให้ฉันอย่างนี้เท่าไรก็ยังวนที่เดิม
คุณภาพ ตู้เล็กๆนะครับตู้เล็กๆบางๆเบสไม่ต้องห่วงนะครับนาเนอสั่นแน่นอน ตู้บางแค่นี้
เกลียดตัวเองที่ฝืนไม่ไหว ทั้งที่ใจนั้นแทบสลาย แต่จะให้ต้องฝืนจากไป ก็ทำไม่ได้
สุดยอดแล้วนะครับ4ประตู สำนักนี้เท่านั้น ติดตั้งกันเยอะที่สุดในไทยวันนี้หวดกันไป 4-5 คันนะครับ คันนี้ชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับโปรโมชั่น 53,900 บาทนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับกับงานติดตั้งคุณภาพสูง นะครับบวกกับ เลือกใช้สินค้าแบรนด์แท้ๆเท่านั้นนะครับ แพงนิดแต่ถ้าว่าเด็ดกว่ากันเยอะนะครับดีกว่าทำกระจกกระแจกกระจกกระแจกทำไม่จบหรือเข้าหรือออกหมดเป็นแสนยังไม่ได้อะไรเป็นน้ำเป็นเนื้อสินค้าก็ยัง แบรนด์เทียมอยู่นะครับ ฉะนั้นเราหวดกันเน้นเน้นเน้นหนักๆแล้วหวดกันทีเดียวให้เข้าข้อเลยเอาให้แบรนด์กันดีๆเลย นะครับแล้วก็เลือกร้านติดตั้งที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดดีกว่า นะครับยอมซื้อคุณภาพยอมซื้อฝีมือกันหน่อย นะครับแล้วท่านจะได้เสียงดังใจหวังที่ท่านใฝ่ฝันไว้ว่าในชีวิตสักครั้งหนึ่งจะมีรถสักคันหนึ่งแล้วก็อยากได้เครื่องเสียงดีๆ นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ